แอนตาซินจะมีรางวัลพิเศษและ 10,000 บาท และ 30,000 บาทก็คือ
11 ครั้ง ชนะ 43 แพ้ 10 นี่คือประวัติคร่าวๆของคู่เปิดหัวศึกจ้าวมวยไทยวันนี้ครับคุณขาวผ่องครับ
ถ้ามีการชนะนอกกันภายใน3ยกนะครับยกแรกนี่รับไปเลย 50,000 นะครับ
ครับ
ยกที่2
จวบเปาอินครับวันนี้คงจะมาเชียร์คึกคักเปาอินแหละครับ
ครับ
คู่ต่อไป
เป็นกลุ่มมหาสมบัติหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับในเครือฟุกเทียนกรุ๊ปนะครับ
มอบรางวัลกัน
สดชื่นบรรเทาอาการคัดจมูกเวียนเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางรุ้งซ้ายสูบลมทามาบางตามคอและหน้าอกโยเดียว
กับ Galaxy Boxing Promotion นะครับคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ถ่ายทอดมวยสากลที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงวันจันทร์
ประวัติต่างๆนี่คุณนกก็เรียนให้ทราบแล้วนะครับยก2มานี่ก็แหมเริ่มออกอาวุธกันหนักๆแล้วนะครับ ยอดขวัญสิทธิ์ ออดน้อยนะครับ
ห้ามเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา
เอาแน่นอนที่สุด
เรื่องของโภชนาการ
ใช่
คนในน้ำเงินนั้นจากนครศรีธรรมราช สองนครอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้คุณครับพอง แตกหักไปข้างหนึ่ง
ตอนนี้เริ่มออกอาวุธกันนะครับเพชรเมืองย่าเดินเข้าหาพับนอกไปทีนึงโดนแข้งขวาสูงของทางด้านยอดขวัญยังไม่ชัดเจนนะครับ ขยับเข้าหาตลอดเหมือนกัน ประภัยประเทศนะครับผู้ห้ามบนเวที 1-2 เข้ามายังไม่มี
เอาที่ผ่านมาแม่ถีบกันระเบิดเถิดเทิง
โอ้โหใช่โอ้ยแข้งขวาของยอดได้ทีหนึ่ง
อุ้ย
ศอกนะครับแหมเพชรเมืองย่า มีศอกฟันดักไป
โนต้าครับที่โนต้าผู้นำด้านเครื่องยนต์การเกษตรที่โนต้า 0899007779 ยามองตราเสือทาตุ้ง
กรกฎาคมเฮียชุนจัดนะครับเกียรติเพชรแต่ว่ามีติดปลายนวมทุกคู่ เพชรนรินทร์มังกรทองโกโก้ป้อมเพชรเปรี้ยวปากกับเขี้ยวพลันชัยบัลลังก์เงินกับรุ่งเพชรอย่างนี้รณชัยกับรักเต็มร้อยแม่อย่าพลาดครับเกียรติเพชร28ที่ลุมพินีครับ
แหมบนเวทีตอนนี้ดุแล้วนะครับทางด้าน เพชรเมืองย่านะครับมีเตะพับนอกเข้าไป 2-3 ครั้งนี่ทำเอายอดขวัญสะดุ้งไปเหมือนกันนะครับเอาพับนอกอีกแล้วยอดขวัญเตะขวาคืนมา โดดเตะขึ้นมาเลยนะครับ เพชรเมืองย่าขยับเข้าหา
ครึ่งทางครับยก3 2ยกโยนหินถามทางไปเรียบร้อยอ้าวแม่มวยรูปเรียมหลักสวดทรง อย่าให้เสียรางวัด ถ้าเสียรางวัดทำงานกรมที่ดินไม่ได้คุณขาวพอง
ใช่
หลักเหลี่ยมต้องดียืนต้องตัวตรงสง่าผ่าเผยเวลาคุณ
สูงกว่านะครับ
แม่พอจับคู่กับคุณขาวผ่องคู่แรกๆถ้ามันสนุกแล้วมันจะยาวทั้งรายการนะคุณขาวผ่องนะ
ใช
ลอ่งไปดูประวัติดู
เอา
ไปขอแผ่นดู มันไม่มันตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์
ปั่นป่วนอีกแล้ว
ชี้มาชี้ไปแล้วชี้มาชี้ไปแล้ว
ปั่นป่วนอีกแล้ว เพชรเมืองยานี่ไม่กลัวเข่านะครับตอนนี้เล็กกว่าก็จริงแต่สู้ไหนหักเหลี่ยมลงมา
ว้าว
โอ้นี่หักแบบหมดสภาพเลยนะครับ
เทกระจาดเลยครับอย่างนี้
ยอด
ครับเริ่มใหม่เริ่มใหม่ท้อไม่ได้ท้อไม่ได้
คนประกบคู่มวยเนี่ยแม่คิดลึกจริงๆนะคุณนก เอาเปรียบน้ำหนักไป2 ปอนด์แต่ขอฝีมือต่อนิดนึง
ต้องมีการเจียระไนมีการปรับปรุงให้มันสนุกสนานมากขึ้นคุณครับพอง
นี่แหละครับ ฝ่ายแดงนี่เสียเปรียบ2 ปอนด์นะครับแหมแต่เหลี่ยมเหลือกินเหลือใช้
แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปแค่ครึ่งทาง
ใช่ยัง
ยังอีก2 ยก 4-5 ไฮไลท์มวยไทย่
ใช
ใจเย็นๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับยังไม่สิ้นเสียงระฆัง
นี่หลังโดนหักลบไป 2-3 ครั้งนี่เดินเข้าหาบ้างแล้วเตะพับนอก
มวยบวก1 บวก 1อาจจะเป็น15ก็ได้คุณครับพอง
เอาแน่นอน
ไม่แน่ไม่นอน
เอาเข่าซ้ายเข้าไป เพชรเมืองย่าก็มีเข่าคืนมาเหมือนกันยอดขวัญเข่าขวาได้ทีหนึ่งอย่าลืมว่า แม่แต่โดน
ครับที่หนึ่งของลูกบาศก์รถยนต์ของบางกอกออโต้พาร์ทโดยคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์มอเตอร์เครื่องปั๊มน้ำพัดลมเวสผู้นำเมล็ดแตงโม M16 เคี้ยวมันกินอร่อยวางจำหน่ายตามโจกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่านทุกแห่งครับ
แฟนๆของมหาชนวันทรงชัยนะครับ วันที่ 29 มีนัดกับคุณธงชัยที่ราชดำเนินครับไปดูกิ่งซางเล็กซัดกับศักดิ์นรงค์น้อย ทักษิณเล็กกับรถเหล็กคุณครับพองอ้าวว่าหมอ
บนเวทีไม่สนใจใครแล้วครับตอนนี้ทางด้านยอดขวัญไอ้ขวาต่อยขวาเข้าไปนี่โอ้โหแต่โดนเหลี่ยมหักลงไปอีกแล้ว เอานิดใหญ่ ใหญ่จะได้ประโยชน์หรือเปล่านะครับแต่โดนเหลี่ยมของทางด้านเพชรเมืองย่าหงายท้องทุกทีเหมือนกัน ไม่ฟังเสียแล้วครับเข่าขวาไปทีหนึ่งยอดขวัญเข่าซ้าย ต้องล็อก
ต้องจัดระบบหายใจให้ดีคุณครับพอง
ใช่
มาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่เที่ยง 15 ทุกวันเสาร์โอ้โหนี่ครับ
ดอกสุดท้ายนี่แม่ชัดเจน แหมมวยในปัจจุบันนะคุณนกนะดอกแรกกับดอกสุดท้ายนี่พยายามทำให้ได้นะหนึ่งชุดเนี่ย
เคยเห็นลูกตีจากไหมลูกตีจากอะก่อนลา
นั่นแหละ ลูกนี้แหละสำคัญมากนะครับ
จูบก่อนลานะคุณครับพองมันสำคัญเอามาแล้วมาแล้ว สาวเป็นชุดๆครับยอดขวัญ
แหมแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าเป้าสักเท่าไหร่นะครับหมัดเป็นชุดก็จริง แต่ทางด้านเพชรเมืองย่านี่ยังรอเหลี่ยมรอจังหวะอยู่ เอามาเหมือนเดิมไปขวาเข้าไปโดนแข้งขวาของเพชรเมืองย่าคืนมา
โอ้โหดูครับลุยวงในอย่างเดียวแล้วครับยอดขวัญ ศิษย์ออดน้อยจากนครศรีธรรมราชให้ครับไม่รีบไม่ร้อนครับเพชรเมืองย่า โอ้โหซ้ายหน้าถึงก่อนซ้ายหน้าถึงก่อน50-50 เห็นชัดเจนคุณครับพองครับ
แม่ยอดขวัญนี่แกออกอาวุธลักษณะแบบมั่วๆแหมต้องเน้นนิด
ก็อย่างว่านะคุณครับพองไปโล
แหมเน้นอีกสักนิดนึงนะครับแหมจะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับทางด้านยอดขวัญหมัดขวาเข้ามา
ก็ยังไวละอ่อนคุณครับพองยังแค่17แดงนั้น20แล้ว
นี่แหละครับประสบการณ์แล้วครับ
ที่หัวตามนี่เสียหายนะคุณครับพอง
แหมเข้าไปนี่ก็ยังสเปะสปะอยู่นะครับทางด้านยอดขวัญเอาตัดล่างในทีนึงแหมเป๋เหมือนกันหมัดขวาเฉียดไป แหมแต่โดนเข่าของเพชรเมืองย่าดักไว้อีกทีอีก
อีกครั้ง
บริการแจ๋วโอนรับจ่ายง่ายเร็วแค่ใช้แจ๋วใครก็ใช้ได้ไม่ต้องมีบัญชีธนาคารมีเบอร์มือถือและบัตรประชาชนแถมดีแทครับประกันใช้บริการได้ที่ร้านค้าตัวแทนที่มีป้ายแจ๋วใกล้บ้านท่านครับ CTCT โหลดแรงเร็วโหลดแรงเร็วสินค้าดีมีมาตรฐานมก.และ IS ชมยกสุดท้ายครับ
3 นาทีทองที่เหลือ ต้องเร่งต้องบิดให้หมดแล้วครับทางด้านของยอดขวัญจากนครศรีธรรมราช สาวเป็นชุดเลยคุณขาวพอง มาแล้วมาแล้ว ยืมหมัดคุณขาวพองไปช่วยนะเอา
โอ้โหเจอแม่
ตายเป็นตายคุณขาวพอง
มีศอกไปทางด้านเพชรเมืองย่าก็มีศอกดักไว้เหมือนกันนะครับ แม่แต่แกต่อยหมัดนี่แม่แบบต่อยทั้งตัวนะครับแต่ไม่ค่อยเข้าเป้า ไม่เป็นไรครับเดินเข้ามาต่อยขวาลำตัวอีกทีนึง เพชรเมืองย่ารอจังหวะอยู่ไม่เข้าขวามาได้สวยนะครับยอดขวัญ
โอ้โหบันไดแรกของน้องๆ แม่เอาให้สมศักดิ์ศรีคุณขาวพองเป็นเรื่องของเกมกีฬา
แม่
ใส่เข้าไปมีอะไรใส่เข้าไป
เสริมสร้างประสบการณ์อีกนิดนึงนะครับยอดขวัญ หมัดต้องคมกว่านี้
แล้ว
ใช่
เติมกระดูกเติมชั่วโมงบินอีกหน่อยคุณขาวพอง
ใจนี่โอเคนะครับใจสู้นี่
สอบผ่านหน่วยก้านดีเหลือเกินครับทางด้านของยอดขวัญ4 ยก เพิ่งมานึกได้ยกสุดท้าย จริงๆหมัดนี่มีพลังนะคุณขาวพองนะ
ใช่
ขึ้นมานี่เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเนี่ยเพราะว่า
ก็เล่น
ตะแคงถังขี่แล้วมอเตอร์ไซค์ อ้าว
แม่ โดดเป็น
ไม่ พยายามจะกระโดดเตะนะ
ฤาษีบทยาด้วย ก็มุมแดงนะครับเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิมนะครับ